สวัสดีค่ะ พบพ้อกันยามมื้อเช้า เดือนกุมภาพันธ์เด้อค่ะ มาเบิ่งสวนของเฮานะคะ นี่ ใจเบิ่ง อันนี้เพิ่งตัดเนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งตัดบ่กี่มื้อนี่แหละค่ะนี่ ตัดได้สามมื้อ แล้วก็เอาน้ำใส่นะคะ แล้วก็เอาปุ๋ยใส่เนี่ยค่ะ เริ่มแตกเริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะเบิ่งพี่น้อง เขาก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะ จะแตกเบิ่ง ค่อยๆแตกค่ะ เพราะว่าใส่ปุ๋ยขี้งัวไปแล้ว แล้วก็ให้น้ำไปแล้ว กำลังจะแตกนะคะ แตกขึ้นดีดีค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ นะคะ ปุ๋ยนี่บ่ต้องแพงนะคะ ปุ๋ยขี้งัวค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ ก็จะแตกดีดีค่ะ บำรุงรักษาแล้วก็มันก็จะขึ้นงามค่ะ ขึ้นงามคือเก่านะคะ เขียวขจีคักค่ะ ตอนนี้คือมันก็แล้งพอสมควรนะคะ จากปกติเราจะให้น้ำอาทิตย์ละเทื่อเนาะที่เคยบอกไป แต่ว่าตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนการให้น้ำบ่อยขึ้นค่ะ หลายขึ้น หญ้าของเราก็เลยงามคือเก่าค่ะ ยังงามคือเก่าค่ะพี่น้อง ยังสูงยังงามคือเก่า นี่ค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ